ค่ะสวัสดีค่ะคลิปต่อมาของพวกเรานะคะอาจารย์ก๊อฟยังเป็นผู้แสดงของเราอยู่เหมือนเดิมค่ะ ลูกต่อมาที่เราจะเล่นกันเยอะในคอร์ตแบดมินตันนะคะคือลูกดาดลูกดาดคือลูกที่ขนานไปกับพื้นลูกที่มีองศาการตกมีการตอบโต้ ใช้เป็น reaction ที่ค่อนข้างเร็วมากถ้าเห็นในแบบกีฬาแบดมินตันนะในประเภทคู่ค่ะจะใช้ลูกดาดเยอะมากๆและที่สำคัญคือลูกดาดจะใช้การย่อตัวลงหน้าไม้ตีขนานกับพื้นทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันโดนตะข่ายค่ะเพราะมันโดนตะข่ายเราจะไม่ได้แต้มเราจะตีฝั่งตรงข้ามนะคะย่อตัวลงตีลูกนี้จะเป็นการตอบโต้ที่ค่อนข้างเร็วนะคะ เราลองดูกันนะคะว่าเราตีง่ายๆแล้วอาจจะใช้การตีเบาๆให้เพื่อนก่อนแล้วก็เริ่มต้นด้วยลูกดาด ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราด้วยความที่ลูกมันเร็วมากๆมันอาจจะทำให้เราตียากๆในตอนแรกแต่ถ้าเราตีกันเบาๆมันก็จะไม่เป็นลูกดาดมันจะกลายเป็นลูกโฟร์แฮนด์โค้งๆพอเราตีเร็วขึ้น หน้าไม้ของลูกมันจะกลายเป็นลูกดาดอัตโนมัติ มันจะตอบโต้กันเร็วเป็นเส้นตรงนะเราลองดูนะคะเราดูอีกทีหนึ่ง อุ้ยโทษค่ะอาจารย์ก๊อฟขอดีที ค่ะ แล้วค่ะอีกทีค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ โทษค่ะเห็นไหมคะพอครูตีลูกดาดแต่ครูยกตัวสูงขึ้นไปข้อเสียของการตีลูกดาดแล้วมันโด่งคือลูกตบเราจะเสียลูกตบเดี๋ยวลองดูนะคะอาจารย์ก๊อฟถ้าอาจารย์หนุ่ยเสียลูกดาดไปอาจารย์ก๊อฟตบกลับมานะคะ นี่ค่ะข้อเสียเพราะลูกดาดเป็นลูกที่ตอบโต้กันเร็วเราเป็นลูกขนานถ้าเมื่อไหร่ที่เราตบลูกขนานโอกาสที่ติดตาข่ายเกือบ 99% แต่ถ้าลูกดาดที่เราเสียลูกดาดในการเปิดหน้าไม้ขึ้น มันจะกลายเป็นโฟร์แฮนด์ที่เลียดตะข่ายเหมาะกับลูกตบที่สุดเราจะเสียโอกาสนั้นไปเดี๋ยวเราลองฝึกลูกดาดใน NRR ด้วยกันอีกในครั้งต่อไปนะคะ